กับสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเค้กค่ะ คุณยายเค้กฝันเห็นสร้างหน่อยสองตัวเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นกะลี่ค่ะ แต่ว่าคนนำสร้าง จนบ่จักหน้าจักตาค่ะ หลายคนแห้งเนาะค่ะ หลายคนเพิ่นว่าค่ะนำเบิงสร้างค่ะปลาเค้กลี่ค่ะ หมูปลงค่ะ แต่ว่าสร้างน้อยสองตัวก็เห็นเห็น คุณยายเขตเนาะค่ะสร้างน้อยเห็นคุณยายเขตสร้างหน่อยก็เลยนั่งลง คุณยายเขตก็นั่งค่ะนั่งลง คุณยายเขตย่านสร้างค่ะ แต่ว่าเห็นสร้างบ่เฮ็ดหยังนั่งลง เพิ่นก็เลยกลายเป็นสร้างนารักค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายเขตจะให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายเขตค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ คุณยายเค้กค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเคกเนาะค่ะ เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะฝันจังใดค่ะ คุณยาย
ยายก็ฝันบ่ยาวได
ค่ะ
ยายฝันเห็นช้าง เห็นช้างสองตัวมันย่างนำก้นกันมาย่างมานำทางนี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ คนน่ะก็หลายหลายอยู่นำช้างนะ เขาก็มานำช้างคือกัน
คนมาน้ำสั่ง
เออหลาย
ค่ะ
คนน่ะมานำช้างหลายอีหลีหลายจนก็บ่บ่รู้ว่าหน้าไผเป็นหน้าไผดอกช้างมันสิย่างมานำทางทางเป็นแปลนนี่ล่ะบัดนี้ อยู่คนละฝั่งทางกับยาย แต่ว่ายายก็อยู่ทางช้างก็อยู่ทาง
ค่ะ
บัดนี้ย่างมาเนาะช้างน้อย แต่ว่าบ่แม่นช้างใหญ่มันเป็นช้างน้อย มันย่างนำก้นกันมาหลายหลายแล้วมันยายนั่นยายเพิ่นย้านช้างบัดในความฝันน่ะ
ค่ะ
ในความฝันยายย้านช้างยายก็หมอบมาคือหมอบมาข้างนี้มันก็ย่างอยู่ฝั่งนั้น คนก็หลายหลายบัดนี้
คนนำเบิ่งสร้างบ่
คนนำเบิ่งช้างหลายบัดนี้ยายก็เลยว่า โอ้ยช้างสิเห็นกูแล้วบัดนี้กูมาย้านช้างแท้เด้ว่าในความฝันเนาะ
ค่ะ
หมอบมาหมอบมา มันก็เห็นคือเก่าล่ะช้างน่ะ มันก็เห็นยายคือเก่า
ค่ะ
คนว่าในความฝันน่ะ
จั่งใดต่อคุณยาย
บัดนี้มาแล้วมาพ้องกับยายมันก็บ่เฮ็ดอิหยังดอกช้างน้อย มันก็บ่เฮ็ดหยังยายก็นั่งลง มันก็นั่งลงคือกัน
ค่ะ
ยายก็บ่ฝันยาวดอก
คือในความฝันนั้นคุณยายว่าคุณยายฝันเห็นช้างสองตัวย่างนำก้นกันแต่ว่าเป็นช้างน้อย
แม่น เป็นช้างน้อยช้าง
แต่ว่าคนนั้นหลายแรง
หลาย
ย่างนำก้นช้าง
อืม
เพื่อสิมาเบิ่งช้าง
ทางหลังก็คนหลาย ทางหน้าช้างย่างก็หลาย
ค่ะ
คน
ส่วนตัวคุณยายนี่เห็นแล้วย้าน
ย้านช้าง
ก็เลยหมอบไป
แม่น
หมอบหนี
หมอบหมอบเพียง มันอยู่คนละฝั่งทางเนาะคือทางอันซอยนี่ล่ะช้างมันสิย่างอยู่ริมทางนู้นยายก็สิย่างอยู่ริมทางนี้ย้านน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าช้างก็แนมเห็นคือยะ
แต่ว่าช้างก็แนมเห็นคือเก่าช้างน้อยสองตัวมันก็แนมเห็นยายคือเก่า
เพิ่นย่างมาหาคุณยายบ่ในความฝัน
บัดนี้ยายก็นั่งลงเนาะบัดนี้มันมาเห็นยายมันก็นั่งลงคือกัน
ค่ะ อื
ช้างสองตัวน่ะ
ม
ค่ะค่ะ
นั่งลงเฮ็ดแขม่มอยู่เป็นตารักได้ช้างน้อยเนาะ
แต่ว่าในความที่คุณยายหมอบหนีนั้นช้างบ่ได้หมอบนำแม่นบ่
ในความฝัน บ่ช้างมันนั่งลง
ตอนคุณยายมานั่งพี้ช้างจั่งมานั่งนำ
แม่น
นั่งทั้งสองตัวอยู่บ่
มันนั่งลงทั้งสองตัว
นั่งเรียงกันเลยบ่คะ
ค่ะ มันนั่งเรียงกันทั้งสองตัว
บัดนี้นั่งเรียงกับคุณยายนำบ่
บ่บ่มันอยู่คนละฝั่ง
อืม
ยายก็อยู่ฝั่งนี้มันก็อยู่ฝั่งนั้นแต่ว่ามันหยุดคือกัน
ค่ะ บัดนี้คุณยายสิตีตัวเลขตัวใดคะ
บัดนี้ยายสิตีเป็นเลขเนาะ
ค่ะ
ช้างนี่มันจะเป็นสี่เป็น เป็นเก้าก็ได้
เท่าที่คุณยายจำเนาะบ่สี่ก็เก้าเนาะ
แม่น แม่นบ่สี่ก็เก้าเพราะว่ายายเคยฝันเห็นช้างมันสิมาเก้ามาสี่จั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันมันอาจสิเป็นเก้าสองก็ได้เพราะว่าช้างสองตัว
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสามตัวเด้คุณยาย ตีตัวเลขสามตัวนี่
ถ้าตีตัวเลขสามตัวบ่
ค่ะ
ก็แปดเก้าสองติล่ะ
แปดเก้าสอง
นับขามัน
นับขาบ่คุณยาย
ขามันสี่ขามันก็เป็นแปดสองตัว
ค่ะ แต่ว่าบ่รวมคุณยายค่ะเนาะ
บ่บ่บ่ได้รวมคุณยายใส่
เพราะว่าสร้างเพิ่นก็น้ำเก่า
แม่นช้างเพิ่นสัตว์ใหญ่สัตว์โตเพิ่นนามเก้า
ค่ะ
ค่ะ
คันเก้าเก้าสี่เป็นจังได
มันก็อาจสิเป็นไปได้
เพราะว่าคุณยายก็ตีเป็นเก่าสร้างก็เก่า
แต่ว่ายายก็เฒ่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสองตัวเนาะ
มันเป็นสองตัวนะ
เก้าสองสี่สิบ่ คือกว่าบ่คะ เพราะว่าเก้าสี่ก็ออกไปแล้วเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะค่ะ
งวดว่างหั้นนี้เนาะ
ค่ะ
อาจสิเป็นเก้าสองสี่ก็ได้ เพราะว่าเก้านี่คือนามช้าง สองตัวนี่ก็คือสองตัวเนาะ
แม่น แม่น
สี่นี่ก็ขาเพิ่น
ขาเพิ่น
อาจสิว่าสัตว์ใหญ่ก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าตัวนี้เป็นช้างน้อย
แม่นเพิ่นก็เป็นช้างน้อย
ค่ะ ก็ติดกันเก้าสองสี่ไว้นำเนาะคุณยายเนาะ
แม่น กันไว้ก็ดีคือกันสอง
ค่ะ
ค่ะ
สี่สองสี่สองเก้านี่ล่ะถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสองถ้าสิตัดเลนสองตัวเดะนี่ยายว่า
ค่ะ
ค่ะสองสี่สองเก่าเนาะคุณยายเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
แต่ว่าในตัวช้างนี่บ่มีตัวเลขบ่มีหยังแม่นบ่คุณยาย
บ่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 มีหยังบ่มีตัวเลขตัวหยัง ช้างก็ดีดีเกลี้ยงงามช้าง
ค่ะ
เห็นนี่
ก็หูจักความเนาะ
ช้างรู้จักความยังว่า เห็นคนแล้วมันนั่งลง
ค่ะ
ในความฝันนั้นเจ้าของอยู่บ้าน ในหมู่บ้านเจ้าของนี่บ่คุณยาย
บ่บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านจักอยู่ไสรู้แต่ว่าอยู่นำทาง มันบ่ได้รกไปนำทาง คือทางซอยเรือนยายนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช้างสองตัวน่ะมันย่างคนก็ทางหลังก็หลายทางหน้าก็หลาย
คนที่แนมเห็นนั้นมีคนรู้จักบ่
บ่บ่ยายบ่รู้พอคนเลย
เพราะว่าหลายแฮง
มันหลายแรง
ค่ะ
บ่คุ้นหน้าคุ้นตาจักคน
บ่บ่คุ้นพอคน
บัดนี้ช้างสองตัวนี้มีควาญช้างมานำบ่คุณยาย
บ่บ่มีควาญช้าง เพิ่นเพิ่นสิบ่มีควาญช้างบังคับเพิ่น เพิ่นก็สิมาธรรมดาของเพิ่นช้างสองตัว
คือจั่งหลงมาย่างนำก้นกันมาจั่งซี้
แม่น
บัดนี้คนก็มุงนำเบิ่ง
คนก็นำก้นทางหลังก็คนทางหน้าก็คน
ค่ะ
ค่ะ
ยายก็ฝันแต่ สมมุติว่าเลขออกคือมื้อนี้มื้อแลงมายายฝันต่อเลยนะ
อ๋อ ฝันต่องวดเนาะ
ค่ะ
ฝันต่องวดเลยนะ
คุณยายเนาะ
ค่ะ
คือในความฝันนั้นคุณยายก็บ่ได้เว้ากับไผ
ต่อบ่ได้เว้ากับไผ
เห็นแล้วก็แอบก็หมูบลงก็
เห็นแล้วก็ยายก็แอบหมูบลงมันยายในความรู้สึกยายย้านช้าง
ค่ะ
แต่ตัวจริงยายก็ย้านช้างอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็หมูบน้ำสร้างก็ได้เนาะเพิ่นก็นั่ง
ช้างเพิ่นก็ย่างย่างมาเพิ่นก็ตาเพิ่นก็เสียงเบิ่งยายยายก็โอ๊ยเห็นกูบัดนี้แล้วเนาะว่าในความฝันยายนะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้มาจั่งใดน้อช้างน้อยสองตัวเนาะบาดเนาะยายนี่ก็จักสิไปไสบ่รู้ว่าเจ้าของสิไปไสย่างไปแล้วมันไปเห็นช้างสองตัวนะ
ก็เลย
ค่ะ
ย้านหลาย หมอบแล้วช้างแนมเห็นก็เลยหยุดนั่ง
แม่น ก็เลยหยุดนั่ง
ช้างก็เลยนั่งนำ
ช้างก็แนมมาเห็นช้างก็หยุดคือกันบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันนั่น
อันหลังจากย่านก็เลยกลายเป็นเป็นตาหัก
แม่นหลังจากย้านบัดนี้เพิ่นบ่เฮ็ดให้ย้านก็เลยเพิ่นเป็นตารักค่ะ
ค่ะ
เอ็นดูเพิ่
ช้างน้อย
ค่ะ
นล่ะเนาะคุณยายเนาะ
เอ็นดูเพิ่นบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ อายุคุณยายจักปีล่ะคะ
ฮ้วยหกสิบสามย่างหกสิบสี่นี่ล่ะ
หกสิบสามย่างหกสิบสี่เนาะค่ะ
อืม มันสิเข้าหกสิบสี่แล้วล่ะ
ค่ะ
อายุยายนี่
ค่ะ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยฝันเห็นช้างน้อย แล้วแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายเค้กหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่
ค่
ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะ
ค่ะ
เลขของคุณยายเค้กค่ะแปดเก้าสองค่ะสร้างเพิ่นว่าบ่แปดกะสี่เนาะค่ะ เก่าเป็นคุณยายเนาะค่ะสร้างสองตัวค่ะแปดเก้าสองค่ะ เลขของคุณยายเค้กค่ะ เพิ่นกันเนาะค่ะ เพิ่นกันเก้าสองสี่ค่ะ อายุของคุณยายค่ะหกสิบสามย่างเข้าหกสิบสี่ปีเนาะค่ะ วันที่สิบหกกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำนี้เด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมันหมันลำลำด้วยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ